พร้อมไหมครับชุดการแสดง ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
ย่ำแรงๆหน่อยครับ
เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขน ซ้าย ขวา
พวกเราช่วยดูด้วยนะครับว่าใครลีลาดีนะครับ
โบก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 ลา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  ท่าต่อไป
โดยเฉพาะมาลาวีรู้สึกจะสายดีจัง
ท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากT26
โอ้ยจบที โอ้โห นะครับยืนก่อนครับยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน ยืนตรงยืนตรงครับ ยืนตั้งแถวเรียงหนึ่งครับ นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครคุณมาจากไหน เปิดหน้ากากเลยครับเปิดหน้ากากเปิดหน้ากากครับ ขออนุญาตเก็บหน้ากากนะครับ ขอเก็บหน้ากากครับ เพราะลูกหลานกศน.มีเยอะจะได้เล่นกันตอนเย็นๆขอเก็บหน้ากากครับ ขอด้วยครับ นะครับก็เห็นหน้าค่าตาแล้วนะครับ ใครเต้นได้ ลีลาท่าทางได้สุดยอด
ทดสอบ
ถามความเห็นผู้ชมหน่อยครับ เอาจากท่านแรกเอาเสียงปรบมือกันแล้วกันน้องปลาครับ ต่อไปน้องเป็ดครับน้องเป็ด น้องเป็ดต่อไปน้องเปิ้ลครับ ต่อไปพี่แมวครับ ต่อไปน้องซะครับ ต่อไป คนนี้ หลังจากปีนี้แล้วก็จะต้องไม่ต้องรีดผ้าแล้วจะมีคนรีดผ้าให้แล้วครับมรวครับมรว ต่อไปอาทิตย์ครับ ต่อไปน้องออเรนจ์ครับ นะครับก็ ไม่แน่ใจทางผู้จัดมีของที่ระลึกให้กับชุดการแสดงไหมครับ มีนะครับมีก็ ขอ กราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการนะครับ ได้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับชุดการแสดงนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ชุดการแสดงของแต่ละอำเภอนะครับก็จะขอเชิญตัวแทน ทุกคนนะครับเพื่อที่จะมาจับฉลากจัดลำดับนะครับ ตัวแทนรับนะครับ
1 1 ทดสอบ
นะครับ
ทดสอบ
ครับก็เป็นการ